พรวนดินมะนาวนะคะ จะใส่ปุ๋ย ย้ายต้นมะนาวมาตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ด ก็โรยไป รอบๆนะคะ เราจะโรยไม่ให้โดนต้น เราก็ซื้อดินถุงมานะคะ แล้วก็มาปนแกลบเก่า เพื่อที่จะทำให้ดินมันร่วน มีอากาศ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ ในกระถางมะนาว ผสมเสร็จแล้ว เราก็เอามาโรยรอบๆต้นในกระถางนะคะ นี่ลูกมะนาว ใส่เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ น้ำจากบัว ใส่บัวรดให้มันชุ่ม ตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ลูกมะนาว ไปกิ่งตรงโน้นมันมีลูกอยู่อะ แล้วเราก็มาพรวนต้นที่สอง เพื่อที่จะใส่ปุ๋ย แล้วก็เพิ่มดินผสมแกลบ ลงไป ปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ต้นที่สอง ก็มีลูกแล้ว กินไปหลายลูกแล้วอะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เหมือนเดิม โรยไปรอบๆ ในกระถาง แต่จะไม่โดนต้นนะคะ กระถางนี้ดินดีมากเลย เราผสมดินถุงกับแกบเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาใส่ในกระถาง แกบมันจะทำให้มีอากาศ ดินจะร่วนซุย นี่ต้นที่สอง แล้วก็รดน้ำต้นที่สองนะคะ รดให้ชุ่มเลยจ้ะ